สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อเหน่งครับประภากรครับผมภูบดี
คุณเหน่งมาจากจังหวัดอะไรเอ่ย
ผมจากกรุงเทพครับผม
ค่ะ คุณเหน่งทำอาชีพอะไรมาคะ
ปัจจุบันเป็นนายหน้าอสังหาอยู่ครับ
ค่ะนะคะ วันนี้มาลงคอร์สสร้างธุรกิจอสังหาเปิดบริษัทนะคะ
ใช่ครับ ครับผม ครับ
มาลงแล้วได้อะไรไปบ้างคะ
โหคือวันนี้จะบอกว่า คอร์สนี้ตอบโจทย์ผมมากเลยฮะซึ่งตัวผมเองเนี่ยอยากทำโครงการอยากสร้างบ้านขายอยู่แล้ว คือทางคอร์สเนี้ยคือสอน step by step เลยครับขั้นตอนโดยละเอียดทุกอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือคอร์สเนี้ย จะฉีกแนวคิดแบบทำอสังหาแบบเดิมๆครับที่อสังหาเดิมก็คือหาที่ดินสร้าง
ค่ะ
แล้วขาย
ค่ะ
แล้วก็ไม่การันตีว่าขายได้หรือไม่ได้อาจจะจบยุงก็ได้ครับ
ตบยุงก็ได้
จบยุงก็ได้
จ้ะยังไงคุณเหน่งแนะนำสำหรับคนที่สนใจแต่ยังลังเลใจอยู่ โอ้โหทำไมค่าคอร์สแพง บางคนบอกแพง บางคนบอกถูก บางคนต่อแล้วต่ออีก ลองแนะนำดูค่ะ
เพราะด้วยเนื้อหาที่ในคอร์สนี้ก็ผมคิดว่าไม่แพงเลยครับถ้าแพงกว่านี้ผมก็ยอมจ่าย <laughs> จริงๆ
โอ้การันตียืนยันเลยนะคะ
การันตีครับผมใช่
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ